Nation TV ทุกสนามข่าว เราคือตัวจริง
สนับสนุนโดย Mr. Paint and Wood Care สีนิปปอนวินิเล็กไฮบริดชิลชไนเดอร์การ์ดท่อตราช้าง เสือมอต้า สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านทางเนชั่นทีวีกับผมสัญชัย ขนานและ
สำเริงฤทธิ์พริ้งครับ
แต่วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่อาจารย์อยู่ที่ไหนอาจารย์
ใช่ครับอยู่ ที่กาญจนบุรีนะฮะตรงนี้เรียกว่าบ้านโป่งกระต่ายนะ
ครับ ครับ
ถ้าใครมาฝึกรอดอจะเห็นว่าเขาบ้านโป่งกระต่ายนี่จะดัง
ครับ
ตรงข้ามกับศูนย์ฝึกรอดอนะครับเขาชนไก่
ครับ ครับ
นะตรงนี้คือเป็นบ้านโฟมเมืองกาญ
อันนั้นคือสถานที่คือบ้านโป่งกระต่าย
แต่ที่ บ้านโป่งกระต่ายตำบลละจ้า
อยู่เยื้องกับตรงเขาชนไก่ที่กาญจนบุรีคนแต่จริงๆที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านโฟม
เขาชนไก่ กาญจนบุรี ครับ บ้านโฟมเมืองกาญครับ
ที่อาจารย์สำเริงมาทำอยู่ที่นี่มีการเทรนนิ่งที่นี่แต่เนื้อหาเรื่องโฟมนั้นไม่ได้คุยกันตอนนี้
เป็น ครับ ใช่ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ในช่วงแรกว่าเรามีสาระอะไรบ้างที่เป็นเรื่องราวที่ท่านจะได้ชมกันในชั่วโมงนี้นะครับไปติดตามกันครับ
อืม
ติวิทย์หวังสวัสดิ์วงศ์เจ้าของร้านไถ่เชียง Home Max SCG Home Solution เพื่อที่จะมาตามหาพี่เสือปูนไวในจังหวัดชุมพร เราไปดูโฉมหน้าของพี่เสือปูนไวกันเลยดีกว่าครับ กติกาคือต้องเลือกรถระหว่าง2คัน
ปลอดภัยอันนี้สัมผัสได้ใกล้มากค่ะรู้สึกชอบแล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อไปใช้ ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่างๆเนี่ยคือบนโฟมที่เรานั่งอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์บอกว่าโฟมที่มาใช้เนี่ยไม่ใช่โฟมที่ขายตามร้านเครื่องเขียนแต่ต้องเป็นโฟมที่ใช้
ไม่ ใช่ใช่
ครับนั่นก็เห็นไปแล้วนะครับว่าวันนี้ในครึ่งชั่วโมงในช่วงนี้ของทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ดูว่าเรามีสาระอะไรบ้างแต่ว่าในช่วงแรกแบบนี้นะครับที่เราพูดคุยกันอาจารย์
อืม
เวลาอาจารย์เขาเรียกทำบ้านด้วยโฟมเลยโฟมเนี่ยมันต้องฉาบปูนใช่ไหมอาจารย์
อืม อืม ใช่ต้องฉาบปูน
อาจารย์ใช้ปูนอะไรฉาบ
คือปกติเราก็ใช้ปูนฉาบอิฐมอญ
ครับ
อย่างเช่นเสือมอต้าเนี่ยใช่อันนี้ใช่เลยนะเพราะว่าเราเน้นที่ปูนฉาบอิฐมอญเพราะอะไรเป็นปูนที่ราคาถูกสุดแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะมันมีกระบวนการเช่นจะมีไอ้พวกกล้วยของไก่น้ำยานั้นเป็นกระบวนการก่อนหน้านั้น
ครับ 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 ครับ
ซึ่งต้องเน้นที่ปูนฉาบอิฐมอญเพราะมันถูกสุดแล้วก็แรงยึดเกาะสูง
ครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องใช้ในการทำบ้านโฟมนะครับไม่ได้อยู่ด้วยโฟมอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้นะครับในช่วงรอบบ้านวาไรตี้ DIY ของเราตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆจากเสือปูนไววันนี้เสือปูนไวไปแข่งขันกันที่ชุมพรอาจารย์
อืมอืมอืม
แข่งขันกันแบบไหนใครจะชนะ
อืม
เราไปที่ชุมพรกันดีกว่าครับ
ครับ
ช่วงเสือมอต้าเสือปูนไวแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณนิพนธ์กับคุณนิติวิทย์หวังสวัสดิ์วงศ์เจ้าของร้านไถ่เชียง Home Max SCG Home Solution เพื่อที่จะมาตามหาพี่เสือปูนไวในจังหวัดชุมพรเราไปดูโฉมหน้าของพี่เสือปูนไวกันเลยดีกว่าครับกติกาคือต้องเลือกรถระหว่าง2คันเพื่อที่จะลุ้นว่าได้ปูนอะไรระหว่างปูนเสือมอต้ากับปูนซีเมนต์ผสมธรรมดาทีมไหนฉาบเสร็จก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับทีมเสือหม่องเลือกได้เสือมอต้านำไปผสมน้ำแล้วฉาบได้เลยส่วนทีมเสือเอกเลือกได้ปูนซีเมนต์ผสมธรรมดาต้องไปตักทรายเพิ่มเพื่อนำไปผสมโอ้โหทีมเสือมอต้าเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ผสมปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีมเสือมอต้าฉาบได้เกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งยังไม่ถึงไหนเลยครับทีมเสือมอต้าตอนนี้ฉาบเรียบแล้วครับ
เสื้อหมอตาเสื้อปูนไว้เฮ้
งานไวสวยสมบูรณ์แบบอย่างนี้ต้องยกให้เป็นเสือมอต้าเสือปูนไวในวันนี้ครับ เร็วขนาดนี้รับไปเลยนะครับเสือมอต้า1 ตันครับผม
ไวมากๆครับแถมงานผมยังช่วยด้วยครับ
เสือมอต้างานเสร็จไวสวยสมบูรณ์แบบ
เป็นไงครับนั่นคือการแข่งขันของเสือปูนไวใช่ไหมอาจารย์ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้
ครับ จำเป็นต้องใช้ครับเพราะทำให้ผิวแกร่งไงถ้าผิวที่
ครับ
แกร่งเรียบเนียนสวยทนทานเหมาะกับการทาสีต่อไปครับ
ครับ ครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ท่านได้ชมมานะครับแต่วันนี้เรื่องของความรู้เรื่องโฟมมีกันอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราไม่ว่าจะเป็นสีนิปปอนเพนท์เสือมอต้าท่อตราช้าง Light is on by Schneider Electric นะครับแล้วก็ มิสเตอร์เพนนะครับกระเบื้องหลังคาตราช้างและวัสดุทดแทนไม้ไบโอวูดนะครับที่สนับสนุนรายการช่างรู้คู่บ้านของเราไปขอบคุณกันสักครู่หนึ่งครับ
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นมานะคะ ก็นะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย
พี่เสือปูนไวเลือกเสือมอต้า มาพร้อมส่วนผสมที่คัดสรรพิเศษเพียงผสมน้ำ งานเสร็จทันควัน
อืม สวยสมบูรณ์แบบ พี่เสือปูนไวทำให้อีกหลังนะคะ
เสือมอต้างานเสร็จไวสวยสมบูรณ์แบบ
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น หรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แก๊สโซฮอล์91เต็มถัง
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนโดย Mr. Paint and Wood Care สีนิปปอนวินิเล็กไฮบริดชิลชไนเดอร์การ์ดท่อตราช้าง เสือมอต้า ครับมาพบกันในช่วงที่2นะครับแหมต้องบอกว่าท่านอาจจะได้ยินเสียงธรรมชาติ
ได้ยินเสียงรถใช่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 
เราอยู่นอกสถานที่จริงๆวันนี้ต้องบอกว่าช่างรู้คู่บ้านเราตะลุยกันไปทุกแดนนะครับ เรามาตะลุยกันต่างถิ่นก็จริงอาจารย์บ้านโฟมก็จริงแต่อาจารย์เคยไปโฮมโปรไหม
เออโฮมโปรไปบ่อยไปบ่อยเพราะผมต้องซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ที่งานช่างไง
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในช่วงของเที่ยวรอบบ้านนั้นนะครับเรามีกิจกรรมของ
ครับ
Home Pro Champion อาจารย์ซึ่งเป็นกิจกรรมที่
อืมอืมอืม
Home Pro สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับเป็นครั้งที่ 8 แล้วอาจารย์
อืมอืม
เพียงแต่ว่าทางผู้สนับสนุนของเราคือสีนิปปอนเพนท์
ครับ
ที่ก็มีส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเรื่องของสีนิปปอนโมเมนโต
อืม
และมีเครื่องมือช่างบอสอะไรต่างๆนะครับเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างใน Home Pro Champion ไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับご来場の皆様、こんにちは。私は日本ペイント佐々木義孝と申します。日本ペイントは創業133年、アジアでトップ、世界で第4位の塗料会社です。本日はこのような機会をいただき、大変光栄に思います。私の方からは、カラーに関する基礎知識についてご説明させていただきます。後方にあるチャートをご覧ください。こちらのチャートは日本ペイントカラーデザインセンターが作成したチャートです。カラーというのは、日頃から私たちが、受ける、イメージを受けてですね、感情に反映されます。こちらのチャートはそのような感情を、マッピングし、言葉で言い表したものです。それでは具体的に見ていきましょう。例えば皆さんが、ロマンティックという言葉を聞いたときにどのような色を思い浮かべますでしょうか。はい、その通りです。ピンクやパステルカラーを思い浮かべるのではないでしょうか。では次に、例えばモダンという言葉について、想像してみたときにどのような色を思い浮かべるでしょうか。はい、黒やグレーを思い浮かべると思います。
それでは皆さん、私どものチャートについてはご理解いただけたと思いますので、ここからはサポンさんにお渡ししたいと思います。それでは皆さん、これからのコンテスト頑張ってください。ファイト。
ค่ะจากครั้งแรกที่ได้ลองสัมผัสสีโมเมนโตนะคะ รู้สึกว่าเป็นสีที่ทาง่ายอะค่ะ แล้วก็พอเห็นลักษณะของสีกระทบกับแสงแล้ว มันรู้สึกว่ามันมีแสงระยิบระยับ มันดูเปล่งประกายดูว้าว แล้วอย่างผู้หญิงเราก็รู้สึกว่าเราเอาไปทาได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องพึ่งช่างหรือว่าพึ่งพ่อบ้านอะไรเลยค่ะ แล้วก็เรื่องของกลิ่นก็ไม่มีเลยปลอดภัย อันนี้สัมผัสได้ใกล้มากค่ะ รู้สึกชอบแล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อไปใช้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สีอันนี้มันดูมันต่างจากสีทั่วไปที่เขาทากันนะคะแล้วก็มันทำงานง่ายไม่ได้ยากอะไรแต่ว่ามี texture ที่สวยขึ้นสวยกว่าเดิม กลิ่นก็ไม่มีนะ ถ้าเป็นสีทั่วไปก็กลิ่นเหม็นกว่านี้
แรงด้วย อันนี้มันเหมือนเป็นลายให้ด้วยเลยอะค่ะ มันไม่ต้องแบบไปหาวอลเปเปอร์ได้ยากเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบ ใช่ทาเองได้ด้วย
ทาเองได้
ทำเองที่บ้าน
แล้วก็ แล้วมันก็มันง่ายต่อแบบพวกสถาปนิกอะที่แบบออกแบบบ้านแล้วแบบไม่ต้องไปนั่งหาเฟอร์นิเจอร์หาวอลเปเปอร์อะไรมากมาย ค่ะ
เป็นไงอาจารย์เห็นไหมก็จะมีหลายคนที่เข้าไปแข่งขันในงาน Home Pro Champion นะครับแต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาอาจารย์
ครับผม
จริงๆต้องบอกว่านั่นคือส่วนหนึ่งที่ทางนิปปอนเองก็เป็นผู้สนับสนุนเรื่องของสีนิปปอนโมเมนโตนะครับแล้วก็เครื่องมือช่างบอสแต่ว่าเอาจริงๆวันนี้
อืม ครับ อือฮึ
สาระที่จะเจาะก็คือช่วงสุดท้ายที่จะถึงนี้
ครับ
เรื่องของบ้านโฟม
บ้านผม
วันนี้ในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนไปไหนนะครับเพราะวันนี้ผมจะเจาะใจความรู้เรื่องโฟม
อืม โอ้โหครับเป็นเรื่องที่แบบโดนใจเลย
นะครับ โดนใจแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสีนิปปอนเพนเสือมอต้าท่อตราช้างไลท์ออนบายชเนอร์อิเล็กทริกนะครับกระเบื้องหลังคาตราช้างมิสเตอร์เพนและวัสดุทดแทนไม้ไบโอวูดและที่สำคัญครับ บ้านโฟมกาญจนบุรีนะครับเอาเป็นว่าเราไปขอบคุณแล้วก็พักกันสักครู่หนึ่งแล้วไปพบกันในช่วงสุดท้ายครับ
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะพยายามจะ สุดๆหากลิ่นมันนะคะก็นะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย
พี่เสือปูนไวเลือกเสือมอต้า มาพร้อมส่วนผสมที่คัดสรรพิเศษเพียงผสมน้ำ งานเสร็จทันควัน
สวยสมบูรณ์แบบ พี่เสือปูนไวทำให้อีกหลังนะคะ
เสือมอต้างานเสร็จไวสวยสมบูรณ์แบบ
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น
พี่เสือปูนไวเลือกเสือมอต้า มาพร้อมส่วนผสมที่คัดสรรพิเศษเพียงผสมน้ำ งานเสร็จทันควัน
สวยสมบูรณ์แบบ พี่เสือปูนไวทำให้อีกหลังนะคะ
เสือมอต้างานเสร็จไวสวยสมบูรณ์แบบ
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น หรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท.
แคปโซฮอก็หนึ่งคนค่ะ
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนโดย Mr. Paint and Wood Care สีนิปปอนวีนิเล็กไฮบริดชิลชไนเดอร์การ์ดท่อตราช้าง เสือมอต้า ครับเราก็มาพบกันอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วครับกับช่วงของกูรูรอบบ้านนะครับแหมต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่ากูรูรอบบ้านตอนนี้เนี่ย
อืม
อาจารย์สำเริง
อืม
เท่านั้นที่จะมันๆ
อืม
กับเรื่องแบบนี้นี
ครับครับแต่เรื่องนี้เรื่อง
่ เรื่องนี้คือเรื่องโฟมนะครับเอาอย่างนี้อาจารย์วันนี้
ครับ ครับ อืม
เราจะเจาะกันเรื่องของความรู้ก่อน
ครับ
ทำไมโฟมถึงจะมาใช้ในงานก่อสร้างได้มีต้องแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์ที่จะใช้ในการก่อสร้างสำหรับการใช้โฟมในการก่อสร้าง
อืม คือเนื่องจากว่าอันแรกคือค่าแรงแพงขึ้น
ครับ
อันที่สองคือระบบการก่อสร้างเนี่ยถ้าใช้หนักเนี่ยมันต้องใช้เครน
ครับ ครับ
จะเห็นว่าระบบของผมไม่ใช่คนแม้แต่อาคารหลังเนี้ยนะสูง5
ครับ
เมตรกว่าเนี่ยนะ
ครับ
ก็ใช้คนนะ
ครับ
ใช้คนไม่ใช้เครน
ครับ
ต่อมาคือโฟมให้ความเย็นอันที่สองโฟมต่อมาในโฟมน้ำหนักเบา
ครับ ครับ
1 คิวเนี่ยที่เห็นเนี่ยหนักเพียง20 โล
1 คิว 20 โล
นะ 1 คิว20 โล เมื่อเทียบคอนกรีตเนี่ย1คิวเนี่ย2,400 โล
ครับ
ทรายก็ 1,700 โลน้ำก็
ครับ
1,000โล
โอ้โหนี่ประเภทแบบเปี้ยเลยนะเนี่ย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะว่าอันนี้เรียกว่าที่นี่อาณาจักรไง
ครับ ครับ
อาณาจักรมีอาคาร
ตอนนี้กรีดเลือดมากลายเป็นโฟมแล้วอย่างเนี้ย
ใช่ใช่เก้าหลังนะอาคารที่นี่มีเก้าหลัง
ครับ ครับ
ฉะนั้นก็บอกว่าถือว่าการก่อสร้าง ถือว่าเป็นการประยุกต์นะเป็นทางเลือกนะไม่ใช่ทางหลักนะเดี๋ยวจะบอกเอ้ก่ออิฐมอญมันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นการก่อสร้างแบบทางเลือก
ครับ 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 เป็นอีกทางเลือกต้องบอกว่าจริงๆท่านก็สามารถก่อสร้างบ้านโดยใช้อิฐมอญได้เหมือนเดิมใช้อิฐมวลเบาได้เหมือนเดิมใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์ได้เหมือนเดิมโฟมก็เป็นอีกแค่ทางเลือกหนึ่งในการที่จะนำมาใช้ทีนี้
ทางเลือกใช่ครับ อิฐมอญได้เหมือนเดิม ใช่ครับใช่เหมือนเดิม ใช่ครับนะฮะ ทางเลือกหนึ่ง ใช่ครับ
พูดถึงคำว่าทางเลือกอาจารย์
อืม
คำว่าเลือกใช้โฟมเนี่ย
อืม
มันคือโฟมที่ขายอยู่ตามร้านเครื่องเขียนใช่หรือไม่
อืม อืม เป็นโฟมที่ใช้ในการก่อสร้างคือเขาเรียก EPS โฟมเกรดไม่ลามไฟก็มีถ้า
ครับ ครับ แสดงว่ามันมีทั้งเกรดลามไฟกับไม่ลามไฟ
ลามไฟคือถ้าเราใช้ทำก้อนหินน้ำตกภูเขาไอ้ที่พวกนี้เราใช้แบบลามไฟได้
ครับ ครับ ครับ
แต่มันต้องใช้ความหนาแน่นสูงๆเพื่อให้มันยึดต่อบางทีน้ำตกสูงไปตั้ง10
ครับ
กว่าเมตร
ครับ
มันจำเป็นต้องมีความแข็งแรงพอสมควร
คำว่าความหนาแน่นสูงๆเนี่ยความหนาแน่นต่ำสุดที่รับได้คือต้องเท่าไหร่อาจารย์
ความหนาแน่นไม่ควรน้อยกว่า1 ปอนด์เมื่อมีการก่อสร้างนะ
ครับ
1 ปอนด์ที่เห็นอยู่โดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
1 ปอนด์
ครับ
มันจะสามารถทำงานก่อสร้างได้ถ้าน้อยกว่านั้นคือมันจะนิ่ม
ครับ ครับ
มันจะต้องเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปเยอะมาก
ครับ ครับเพราะตอนอย่างตอนนี้ที่อาจารย์นั่งอยู่ผมนั่งอยู่เนี่ยเรานั่งบนโฟมหมดเลย
ครับ นะ บนโฟมที่เห็นเนี่ย
นะครับเก้าอี้หรือโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยคือบนโฟมที่เรานั่งอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์บอกว่าโฟมที่มาใช้เนี่ยไม่ใช่โฟมที่ขายตามร้านเครื่องเขียน
ไม่ ใช่ใช่
แต่ต้องเป็นโฟมที่ใช้สำหรับงานก่อสร้างซึ่งมีความหนาแน่นตั้งแต่1ปอนด์ขึ้นไป
ก็ ใช่ครับ1 ปอนด์ขึ้นไป
แล้วเราจะเลือกไงว่าควรจะใช้1ปอนด์ควรจะใช้ 1.25 ปอนด์2ปอนด์3ปอนด์หรือสูงสุดกี่ปอนด์
สูงสุดเนี่ยประมาณเกือบ3 ปอนด์คือ 2.5 ปอนด์
ครับ
นั่นหมายความว่าทำไอ้ลิ่มขึ้นรถอะไรเงี้ยทำได้โดยพวกนั้นนะฮะหรือทำเรือที่มีความหนาแน่นไม่ให้น้ำซึมผ่านเนี่ยได้แต่โดยเฉลี่ยทำบ้าน
ครับ ครับ
1.25 ปอนด์คือ 20 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ ครับ
อันนี้เป็นหลักเลยนะฮะแล้วหนา3
ครับ
นิ้วเป็นหลักบ้านหลังหนึ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยสีชมพูชมพูนี่
ครับ ครับ ครับ
3 นิ้วทั้งหลัง
ครับ
ดาดฟ้าก็3 นิ้ว
ครับ
หลังคาก็3 นิ้วผนังก็ 3 นิ้วครับนะ
ครับ ทีนี้ความกังวลของคนที่ใช้โฟมอาจารย์วันนี้เขาคงเคลียร์มากขึ้นแล้วแหละว่าการที่ สร้างบ้านนั้นใช้โฟมได้
นะครับ
ความกังวลของเขาว่าเอ๊ะแล้วมันจะแข็งแรงเหรอเพราะว่าโฟมเบาขนาดนี้เจอลมก็ปลิวแล้วแล้วจะไปเจอแรงกระแทก
นะครับ คือนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมจะต้องมาสร้างอาณาจักรเอาคำถามทั้งหมดเนี่ยมาไว้ที่นี่
ครับ
ปิวไหมบ้านตัวอย่างนี้เห็นว่าไม่ปิวอันที่สอง
ปลิวไหมคือปลิวไปเรียบร้อยแล้ว
มันยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
ใจว่าตรงนี้พายุแรงมากเพราะมันอยู่หน้าเขาชนไก่แล้วลมมาทางภูเขาแล้วลมจะมาแรงมาก
ครับ โอ้ใช่ใช่ ครับ ครับ
ต่อมาคือทำดาดฟ้าได้ไหมพื้นชั้นสองมันก็มีคำตอบแล้วต่อมาคือทำวงกบประตูหน้าต่างยึดได้ไหมมันก็มีแล้ว
ครับ ครับ
ทำผนังได้ไหมก็มีแล้วทำหลังคาคนวิ่งได้ไหมก็มี
ครับ
ที่นี่คือคำตอบนะครับใครที่สงสัยเรื่องบ้านโฟมทุกข้อ
ครับ
ที่มีคำตอบคือของจริงใช่ครับ
มีคำตอบอยู่ที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตัวอย่างโฟมนะครับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ศาลาหลังนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยใช้โฟมหมดเลย
อืม อ่า ใช่ครับ ใจผมคือเป็นระบบคือระบบที่นี่มีทั้งหมดอาคาร9หลัง
ครับ
7หลังเนี่ยเป็นระบบ sandwich panel
ครับ
ก็คือมีโฟมอยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วขันน็อตนะครับระบบที่เห็นนี่คือขันน็อตอันนี้ทำประมาณ3วันนะ
ครับ ครับ
ชิ้นส่วน108 ชิ้น
ไม่แทบแล้วข้างในมีเหล็กมีอะไรอยู่ด้วยไหมบางจำ
ไม่มีเหล็กเลยตรงกลางเป็นโฟม
ครับ
แล้วมีแผ่นเหล็กอยู่ตรงกลางอันนี้เขาเรียกว่าระบบ sandwich panel เสาคานพื้น
ครับ sandwich panel นี่ส่วนหนึ่งคือที่เป็นของไฮโซพาเนล
ชิ้นส่วน เอาไอโซ panel ก็คือของคุณวิรัตเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
คือทั้งหมดที่นี่7หลังเป็นระบบ
ครับ
sandwich panel
ครับ
2หลังนี่เป็นระบบโฟมซีเมนต์
จริงๆถ้าเกิดที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังอาจารย์นี้ก็คือในส่วนนี้ถูกไหมอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ sandwich panel คือระบบเสาจะว่านี่คือเสาแล้วมีคาน
ครับ ครับ
ขันน็อต
ต้นไม้อยู่ตรงกลางได้ด้วยไม่ต้องไปตัด
ต้องใช่ ไม่ต้องตัด
ครับ
เราไม่ตัดต้นไม้
ครับ
อันนี้เป็นร้านกาแฟเมื่อท่านมาก็นั่งซดกาแฟบนนี้นะครับ
ครับ
มี8ระดับ
อ๋อร้านกาแฟอาจารย์นี่ผมนึกถึงว่ามีคนมาขายกาแฟนู่นนี่
เอาไหมนี่แหละ
ไม่ใช่
ที่นั่งกินกาแฟ
เป็นที่นั่งกินกาแฟ
ที่นั่งกินกาแฟไม่กาแฟจะขายอยู่ข้างล่างไง
คิดไปไกลเลยนะเนี่ยผมนึกถึงโอ้โหมีสาวๆสวยๆที่อาจารย์ชอบมาคอยเสิร์ฟกาแฟไม่ใช่
คือเป็นตำนานว่า
self-service
เวลาคุยกันเรื่องบ้านโฟมเนี่ยมันจะได้มีที่มาว่ามันต้องมีกาแฟนั่งกินอะไรเงี้ยอันนี้คือร้านกาแฟนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ชื่อว่าซดกาแฟร้านเนี้ยนะ8เหลี่ยม
ครับ ครับ
8ระดับความสูง5เมตร8เซนมีชิ้นส่วน108ชิ้น
อ๋อ แปดนี้เอาตามหลักคนจีนเลยใช่ไหมแบบ
เห็นไหม อันนี้คือความบังเอิญนะแต่ว่าตอนทำเนี่ยทำ18ชั่วโมง
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความแบบว่าบังเอิญเหมือนกันคือตอนแรกๆก็
ครับ อ๋อลงแปดหมดเลย
108ชิ้นเนี่ยความตั้งใจ
ครับ
สูง5เมตร8เซนนี้ตั้งใจ
ความตั้งใจ
มีระดับ8ระดับนี้ตั้งใจ
ครับแต่เวลาทำ18
นะแต่ว่า
ชั่วโมงนี้ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจมันเสร็จเองเพราะว่า 3วันประมาณ
ครับ อ๋อเพราะงั้นพรุ่งนี้ก็จะมีกินกาแฟที่นี่นะ
ที่นี่8 ระดับใครจะนั่งมานั่งเก้าอี้โฟมคนจริง
ครับ ครับ
ก็มีความหลากหลายที่นี่อากาศจะดีครับ
เพราะบรรยากาศที่นี่ตอนนี้จะเห็นทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับโฟมหมดเลยทั้งหมดนะครับอ่ะอาจารย์สักนิดนึงทีนี้เพื่อความสบายใจว่า
ครับ ใช่ครับ นะครับ
confirm ว่าการที่ทำบ้านด้วยโฟมนั้นแข็งแรงจริงๆครับ
คือการสร้างบ้านด้วยโฟมเนี่ยทำไมต้องมีลูกกรงไก่ฉาบปูนเพราะไปทดแทนเสาเอ็นไง
ครับ ครับ
แล้วเมื่อฉาบปูนเข้าไปแล้วท่านอย่ากังวลนะฮะในต่างประเทศมีการรับรองถึง150ปี
ครับ ครับ
ดังนั้นใครจะปลูกบ้านเนี่ยบ้านโฟมเนี่ยเดี๋ยวผมเซ็นให้150ปี
อืม ครับ
เพราะว่าอะไรมีการวิจัยว่าเมื่อโฟมหุ้มปูนซีเมนต์เมื่อไหร่เนี่ยนะ
ครับ
ปูนซีเมนต์หุ้มโฟมเมื่อไหร่
ปูนซีเมนต์หุ้มโฟมครับ
หุ้มโฟมเมื่อไหร่เนี่ยจะมีอายุประมาณ150ปีแม้ปูนจะกระเทาะไป3ครั้งก็ตามนะ
ครับ ครับ
โดยทั่วไปวิศวกรจะวิเคราะห์ไว้ว่า60ปี
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ปูนกระเทาะไป3ครั้งแต่โฟมเนี่ยยังอยู่นั่นหมายความว่า150ปีที่ต่างประเทศปรับเมินมาเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว
ครับ อืม ครับอันนี้ก็คือ confirm ว่า
ใช่ครับ
เราสามารถใช้โฟมในการก่อสร้างได้แล้วก็ต้องเป็น EPS โฟม
EPS มาจากคำว่า Expandable Polystyrene ครับ
ครับ ชนิดไม่ลามไฟ
ไม่ลามไฟ
มีความหนาแน่นขั้นต่ำคือ
1.2 อย่างน้อยอย่าให้1
1 ปอนด์
ปอนด์อย่างน้อย 1 ปอนด์
1 ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต
1 ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุตก็เท่ากับ20
นะครับ
กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
หลังคาก็สามารถใช้โฟมได้
ใช่หลังคาดาดฟ้าพื้น
หรือ ถ้าคนจะชอบอาจจะใช้หลังคาที่เป็นกระเบื้องคอนกรีตก็ได้
อืม อ๋อได้ได้ได้
จะเป็นกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ได้
ก็ได้
หรือจะเป็นกระเบื้องหลังคาเมทัลชีตก็ได้เอาเป็นว่าหลังคาเนี่ยท่านก็เป็น
ได้ อืม
สามารถใช้ได้ตามปกติ
ตามปกติ
จะเป็นหลังคาจากก็ได้
ก็ได้ครับไม่เป็นไร
แล้วก็จะเป็นใช้โฟมทั้งหลังก็สามารถที่จะทำได้
ทำได้ นะครับ
นั่นคือรูปแบบแล้วก็เสาเนี่ยก็สามารถที่ใช้โฟมในการทำเสารับถ้าเสานี้ต้องใช้เหล็กอยู่ข้างในไหมอาจารย์
อืม ใช่ คือเราใช้เหล็กอยู่ข้างในเหล็กรับแกนคือโฟมเนี่ยเราไม่ใช้ทำอยู่สองอย่างคือเราไม่ใช้โฟมเพียวทำเสา
ครับ ครับ
ทำคานนอกนั้นเราใช้ทำหมดเลยทำพื้นทำผนังทำหลังคา
ครับ แต่ว่าวางพื้นนี่ต้องมีตรงมีแล้วเพราะปกติวางครับ
มีตรงเหล็ก มีตรงเหล็กเราจะเห็นว่าเราไม่ทำส่วนแข็งคือเสากับคานเราไม่ใช้โฟม
ครับ
ที
เสาอาคาร
่เราเห็นน่ะปกติเราเห็นอาจจะเห็นเป็นคานโฟมแต่ความจริงเหล็กอยู่ข้างในเหล็กอยู่ข้างใน
เหล็กอยู่ข้างใน ก็เหมือนกับคานทั่วไปที่เราเห็นปูนแต่มีเหล็กอยู่ข้างในเพราะเนี่ยเนื่องจากเสากับคานเป็นตัวรับแรงถ่ายน้ำหนัก
อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์แต่พื้นเนี่ยพอเป็นโฟมเนี่ยระยะตรงต้องห่างประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ก็ประมาณ60 เซนเราจะเห็นว่าตัวอย่างนะประมาณ60
เอาห่างได
เซน้
มากกว่าไม้นะเพราะไม้หรือพวกวัสดุทดแทนไม้จะอยู่ที่ประมาณสัก30 เซน
แต่เนื่องจากโฟมต้องใช้ความหนาประมาณ3 นิ้วไง 3 นิ้วนะฮะก็จะห่างประมาณ60
ครับ
เซนจะเห็นว่าตัวอย่างนี้ก็พื้นชั้นสองเราก็ห่าง60 เซนนะ
ครับ ครับ ครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
วันนี้เราเจาะกันก็คือความรู้เรื่องโฟมนะครับที่อาจารย์สำเริงต้องบอกว่าเป็นความรู้ที่ไม่ได้ลงลึกในเรื่องของวิชาการล้วนๆแต่เป็นความรู้วิชาการบวกประสบการณ์จริง
อือฮึ จริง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 
ย้ำว่าเป็นความรู้จากอบรมอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ60 กว่ารุ่น
วันนี้มาเจาะอบรมกันที่กาญจนบุรี
อัน นี้เมืองกาญจน์นี่เน้นภาคปฏิบัติคือลงมือเอง
ที่ใครเนี่ยอาจารย์ที่ใครเนี่ย
อ่ะอันนี้ที่ผมเอง
ที่ใคร เอาเหรอ
ที่อันนี้ที่
ระวังนะระวังนะเดี๋ยวโดนภาษีนะ
ไม่ว่างไง
ฮะ
ที่ทำกินเนี่ย
อ๋อที่ทำกิน
คือถ้าใครมีที่ดินอาจารย์ไทยมีที่ดินเยอะแล้วปล่อยว่างเนี่ย
ครับ ครับ
อันเนี้ยโดนภาษีแต่ถ้าใครทำมาหากินปกติเนี่ยไม่โดนภาษี
โดนภาษีใช่ไหม อยู่ตรงไหนอาจารย์เผื่อท่านที่สนใจครับ
ก็คือกิโลเมตรที่ 14ถึง5เลยอยู่หน้าศูนย์ฝึกรด
นี่เราพูดกันเร็วมากเลยนะ
เร็วใช่ไหม
เร็วใช่ไหม
แล้วศูนย์ฝึกรดตรงข้างศูนย์ฝึกรดเขาชนไก่กาญจนบุรีตรง
ครับ พอถึงเขาชนไก่ปั๊บ
อืม
วิ่งมาจากการท่านถึงเขาชนไก่ปั๊บนะครับท่านชะลอรถได้เลย
นะ อ่า
แล้ววิ่งมาเรื่อยๆนะซ้ายมือ
อืม นะซ้ายมือ
แต่ผมจะบอกอาจารย์ว่าป้ายอาจารย์เล็กไปนิดนึง
อ๋อมีคนบอกเยอะเลยครับ
ป้ายเล็กไปนิดนึง อาจารย์ต้องทำป้ายโฟมแล้วไปตั้งไว้ข้างหน้าเพื่อให้คนเห็นเลยว่ามาถึงที่
อืมอืม
บ้านโฟมอาจารย์แล้ว
ใช่ครับ
นะครับจะได้เห็นชัด
ใช่ เดี๋ยวทำป้ายให้ใหญ่นะฮะถ้ารุ่นต่อไปนี่เราฝึกรุ่นสองเองนะฮะ
ครับ ครับ
รุ่นหนึ่งเนี่ยไม่มีอาคารแต่ถ้ารุ่นสองนี่มีอาคาร
ปี รู้สึกปีหน้ามีทุกเดือนเลย
อ่ะมีทุกเดือนเลย
เห็นตารางแล้ว
เน้นตารางมีตารางที่สลับกัน
ครับท่านไปติดตามได้นะครับว่าเดี๋ยวตารางการอบรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ใน
ครับ
เว็บไซต์รายการช่างรู้คู่บ้านนะครับที่จะมีตารางการอบรมโฟมให้แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้เรื่องโฟมต่างๆนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการช่างรู้คู่บ้านนะครับท่านสามารถติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ตอน
ครับ
6 โมงเช้าทาง Nation TV นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเราจะนำมาคุยกันวันนี้เราเจาะกันเรื่องของเกร็ดความรู้เรื่องโฟมก่อนนะครับแต่ว่า วันอาทิตย์หน้านะครับวันอาทิตย์หน้าเราจะเจอกันในเรื่องของการลงมือปฏิบัติจริง
อืม
ของผู้ที่เข้ามาอบรมบ้านโฟมนะครับที่มีการอบรมไปตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ
25 ตุลา
25 ตุลาใช่ครับครับ
ที่ผ่านมานะครับเราไปเก็บบรรยากาศมาแล้ววันนี้วิชาการอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันในเรื่องของการปฏิบัติการจริงกับการทำบ้านด้วยโฟมครับวันนี้ผมสัญชัย ขนาน
ครับผมสำเริง
และอาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้ง
ครับผม
ต้องลาไปก่อนอาจารย์พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้ากับผมสัญชัยและอาจารย์สำเริงวันนี้
ครับผม ครับผม ครับ
ลาไปเลยครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ